ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tank World ของเราวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเครื่องบินรบที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดของยุคใหม่ F สิบแปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่อัปเกรดมาแบบจัดเต็มสมรรถนะเหนือชั้น และเทคโนโลยีล้ำยุคไม่พูดมากไปดูกันเลยครับ เครื่องบิน F สิบแปด หรือที่รู้จักในชื่อ Super Hornet เป็นเครื่องบินรบสองเครื่องยนต์ ที่ใช้งานหลักโดยกองทัพเรือสหรัฐ ตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับระบบอาวุธ และการควบคุมที่ล้ำสมัยขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ดีไซน์ของ F สิบแปด ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงพื้นฐานจากโครงสร้างเดิม แต่ได้รับการปรับแต่งให้ลู่ลมยิ่งขึ้นตัวเครื่องใช้วัสดุผสมที่เบาแต่แข็งแรงกว่าเดิม ช่วยให้บินได้เร็วขึ้น และประหยัดพลังงานมากขึ้นที่สำคัญคือสามารถหลบหลีกเรดาร์ของศัตรูได้ดียิ่งขึ้นด้วย ด้านระบบขับเคลื่อน F สิบแปด ใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์ จี อี เอฟ สี่หนึ่งสี่ รุ่นอัปเกรด ที่สามารถผลิตแรงขับได้มากกว่า สองหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อเครื่องยนต์ ทำให้สามารถทะยานขึ้นในเวลาไม่กี่วินาทีความเร็วสูงสุดทะลุมอก หนึ่งจุดแปด และบินได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น ฟุต จุดเด่นที่สุดของ F สิบแปด ปี สองพันยี่สิบหก คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่อัปเกรดใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ ดี ซี เอ รุ่นล่าสุด ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ระบบป้องกันตัวแบบ Active Jamming ที่สามารถลดรบกวนคลื่นเรดาร์ของศัตรูรวมถึง HUD หรือ Head Up Display ที่มีระบบ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์การรบแบบเรียลไทม์ สำหรับระบบอาวุธ F สิบแปด ใหม่นี้ สามารถติดตั้งมิสไซล์หลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอม เอ็ม เก้า เอ็กซ์ เซเว่น และแม้กระทั่งอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกลแบบ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด เจ อีก ทั้งยังสามารถบรรทุกระเบิดอัจฉริยะที่ใช้ จี พี เอส ในการชี้เป้าหมายได้แม่นยำสุด ฮ่าฮ่า นักบินที่ได้ทดลองใช้งานรุ่นนี้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า F สิบแปด ปี สองพันยี่สิบหก ตอบสนองคำสั่งได้ไวมาก รู้สึกเหมือนบินอยู่บนจรวดที่ควบคุมได้ด้วยความคิด นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือนักบินใหม่ เช่นระบบควบคุมแรงดัน และระบบต้านแรง G ที่ทันสมัยทำให้นักบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้นโดยไม่เหนื่อยล้า ในด้านของการใช้งานจริงเครื่องบินรุ่นนี้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน และยังสามารถบูรณาการเข้ากับระบบรบของเนโตได้อย่างสมบูรณ์แบบถือว่าเป็นมิตรแท้ของสงครามยุคใหม่ เลยก็ว่าได้ สุดท้ายนี้ F สิบแปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือตัวแทนของเทคโนโลยีการทหารที่ทันสมัยที่สุด ในตอนนี้ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธและสงครามต้องห้ามพลาดเด็ดขาด ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Tank World ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาเจ๋งๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ